สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผม กับบรรยากาศกินข้าวป่ากับทีมงานซอยตัวเองอีกแล้วครับ นี่มื้อนี้มากับบ่าวอาครับผม ครับผม น่ารักคือเก่า นี่ครับ กับเชฟไซ น่ารักครับ เมนูมื้อนี้ หากินข้าวป่านี่ เอ้า ใส่หยังล่ะบ่
นั่นใส่เกียร์
เอาใส่เกียร์ก็ได้
เกียร์มา ใส่เกียร์มา
ว่าสิหมักให้เพิ่นนั่นล่ะ อะไรคือเก่ารสห้อยเกียร์มื้อนี้ เอาแบบสูตรธรรมชาติเฮา แล้วเขาเอิ้นกินข้าวป่าครับผม โอ้ ยังเชฟ
จูตับ
จูตับครับผม ไป ฮึบ มา เมี่ยงเลยเห็นไหม นี่ ทั้งดิบทั้งย่างครับผม คือพอแต่ดีกรีครับผม <laughs> แนวอื่น ผงชูรสก็บ่คิดพ้อนะ นี่ครับ
มีบ่
มีอยู่ ครับ นี่แหละ รายการบ่ครับ พอดีเป้าหมายคือมาไต่ตั๊กแตนครับผม แต่ว่ากินข้าวก่อน กินข้าวแล้วแล้วจังสิออกล่าตั๊กแตนกันครับผม
อาจารย์
ฮึบ นี่ครับผม เมี่ยงตับครับผม บวกอยู่ ลองเบิ่งนะครับเด้อ แจ่วขมแจ่วส้มก็ได้ ใส่ใบคุณเลิศกับตับสดๆ
แจ่วส้มมันบ่ได้ปานใดหรอก
แจ่วส้มมันบ่
อีกแบบหนึ่งครับผม แจ่วส้มเลย คือว่าขมดีกว่า ยังเข้ากัน ในการที่เขา โอ้ เสียบอุ่นเข่าอย่างเดียวเสียบเนี่ย
คือว่าเสียบท้องกินเหล้าลงสองเป๊ก เฮ้ย อุ่นกินก่อนหมู่ค่ำสองค่ำ
นี่ครับผม
ไปแล้ว
ทำได้น่ากินมากครับผม มื้อนี้ บ่าวอาเพิ่นเชฟย่างนี่แล้ว นี่ครับผม คำนี้ผมใส่ยอดผักเกษตรผมเด้อครับ ว่านหอยนางรมพุ้นแหละ ว่านยอดผักเกษตรงามจังซี่ โอ้ย หอยนางรมเลยเนาะ ได้การครับผม
ผมที่หอยจุลีนะ เห็นนะหำเห็ด ก็ได้ลูกแก้วหัว แก้วหัวไปมักใส่เจียงโพโลแบบนี้
เอาเชฟเพิ่น โอ้ เพิ่นลองกับอันนี้แหละครับเนี่ย กับยอดผักเกษตร เพราะว่ากินอยู่ป่าผักเกษตรเนาะ ยอดก็งามคัก <laughs> นี่ กลมกล่อมบ่ เพราะว่า มันออก ผักเกษตรกับรสชาติของมันนะ
แก้วขมพอดีว่ะ
เนาะ
หาแล้วขาดมันใช้
แจ่วขม
ปีน
ปีนเลยบ่าที่นี่
โมเมนต์อันปีนแล้วขานี้ปีนแล้วมันต้องหาแนวมัดมาให้บาดได้ใส่ไปให้ตูมากันนะ เก็บมาอยู่ไงเขาอีตู
ไม่ใบไผ่
นี่ใส่กินกวนหมูเบิดกวนหมูไม่กินซ้ำอีกหมูอีก
นี่ครับผม ย่างเสร็จเรียบร้อยโอ้คักคักมึงนี่ แต่ว่า
นี่กินก้อนหมูบางบ่
เมนู ย่างได้
ให้กินมั้ง
มามกันอยู่
น่ากินมากๆเลย
มามกันว่าเป็นบ้าสิ
<laughs> เอาเลยตามสบายกินแต่ว่า กินสักก่อนจะไปหาไต่ตักแตนครับผม โอ้ตับยังเหลือหลาย เพราะเป็นยังครับผมเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ
อันไหนเด็กอยู่กินบ่ได้ทับต้องไม่ใช่ว่าต้องเด็กๆให้โซเลกัน
ได้การอยู่เว้ย ต้องยกนิ้วให้บ้าครับผมมีสามสั้นพร้อม นี่กระเพาะ ถึงตับครับผม
เอาไปแม่ไปกัน
โรยซี่ไหม
เออ
โอ้
ไฟฟ้า
บ่ ไม่อยากเลย
นี่แหละเอาไม่ <coughs> นี่กัน สามสั้นนี่ เสียบเด้อ ถึงมันถึงอะไรเนาะ มันอยู่ในถึงเนื้อถึงมัน
ขามาสุดเปลืองเห็นเปลืองว่าถอย ก่อย
พูดแล้วโมเมนมันโมเมนมันยังอยู่นี่ใส่สามสันจะว่าอยู่เลยมาก่อยซอยบ่ามันอยู่บางครั้งมันอยู่นุ่ม สามสัน มันบอก อยาก เอางูเนี่ยสามสันของวันมันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างข้างเนี่ย ความมันเหมือน แม่นอยู่ ใต้ท้อง
ก็ขังกับที่โค้งแม่นบ่
ว่านที่ใต้ค้อนมันก็เป็นสั้นกันมันก็มีสั้นกัน
กับอยู่หลอกค้อน กับอยู่ค้อน
มีเบิดบ่ เราโมโหทำได้ว่ามันมีอยู่ใต้ท้อง
แบบ
ไม่สังเกต
สันคอครับยังกับสามสันกับกระเพาะครับมาย่างสุดยอด
ไม่สังเกตมันเสีย
ใต้ท้องมันก็มีหัวนม
นั่นน่ะจังมาไปบ้านสามสันมันอยู่นั่นหัวเดียวหูเดี๋ยวไปบ่ได้เข้าใจบ้านอยู่นั่นสักเทีย จักไป
กับพวงนมบ่ฮะ
พวงนมเหรออยู่
งงมัน นี่หลักฐานสู้ได้อยู่ <laughs> หลักฐานนะ
หมู หมูแม่ฮ้าง หมูมัน อยู่รออันหาหนามัน ปาด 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 ควบปาดออกกว่านี้ปาด
ไม่ห่าง โอ้ย
โอ้ย อีตัว มันสิมีเป็น
เนียงเลย สุดยอด
ข้างละตัวถ้วยน้อยดอก ทำถ้วยของหวานนี่
ได้เฮ็ดอัน
เตรียมได้มาเลย
โอ้ ย่างได้การเด้อมื้อนี้ฝีมือบ่าวอา ได้การ เอาไม่ไหม้นะ เราจัดให้เลย พอดีสุกครับผม เหลืองพร้อม ไฟกับถ่านก็ดีพร้อม
เนี่ย
แมวเลียปาก
โอ้ คนชื่อแมวเหรอ
คนชื่อแมว
โอ้ เว้าถือขออีกตัวนี้
เมียจำ เราบอกเมียของ
บอกว่าผู้สาว
เขาบอกว่าเอาเขาไปมันจ่ายกว่า คนรู้หรอ
คนไปเฮ็ดงานภูเก็ตบ่
เรียกไอ้หนุ่มเอามาให้กับหัวหน้ายาว มื้อใดเมาไว้นี่
มันขึ้นฮอดสาวซื้อแมวแม่นตัวนี้
แมวอีดีตัวนี้
ใหญ่ตัวนี้
ถามมากันเนี่ย เอามาให้เขา กูเบิ่งมึงแล้ว มึงกินคักมึงเลย
กินตัว
เขาเอาเขา
เป็นละกระเทียม โอ้ คักๆ เว้ย ได้กระเทียมมาเด็ดเลย กินเลย ให้กินได้ ให้ดี ตำอีกเลย พริกอะ แจ่ว
แต่ว่าเผ็ด
บ่เหลือ ยังเหลือหลายอยู่ โอ้
เออ กินรอบไม่ได้แต่มากตื้มกันเอาไว้
แต่ว่าต้องไปล้างรถเด้ เอาไว้อยู่บ่ได้เด้
มึงก็เผ็ดคือกันมื้อนี้ แซ่บครับ ฮอดที่ศพ ข้างแก้มก็เผ็ดว่าข้างแก้มอยู่นี่กับดังอยู่นี่ ที่ลงน้ำ
เอากระเทียมมันเป็นจังซั่น ฮะ
ว้าว
ใส่ก็ไว้ไตอยู่เด้ เบาอยู่เด้
พี่สาว กินนั่นได้
ครับมา เออ ฮึบ หนึ่ง สอง สาม
ตั้งถึงเผ็ดอยู่นี่
เผ็ดเลย
ตายิ่งงามนี่ ตั้ง เอาลงในบน
ดอกนี้ยังคักครับผม คักครับผม เจ้าให้กินงาม